ผมถามใหม่ ตั้งใจจะเลือกเพื่อไทยใช่ไหม เลือกพรรคไหน พรรคไหน แล้วถ้าใกล้วันเลือกตั้งพรรคฝ่ายตรงข้ามมาหาเอาตังค์มาให้เอาหรือไม่เอา หลายคนส่งสายตาเป็นความหมายว่าเอ็งเข้าใจพี่แต่ว่าพวกพี่ร้อนเงิน แปดปีนี่มันลำบากเต็มที่แล้ว ใครเอาอะไรมาให้คว้าไว้ก่อน พี่น้อง ถ้างั้นผมจะกลั้นใจถามให้สุดทางนะ ชีวิตผมก็เสี่ยงมากเหมือนกันนะ ที่ถามท่านอยู่แบบนี้ เลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน แล้วถ้าใกล้วันเลือกตั้งพรรคฝ่ายตรงข้ามมาหาเอาตังค์มาให้เอาหรือไม่เอา ยังเอาอยู่ แต่ถ้าเอาตังค์แล้วเขาบอกให้เลือกเขาเลือกหรือไม่เลือก เลือกหรือไม่เลือก จะเลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน บิ๊กเบนเอาไหม ทุกคนวันนี้เอาไหม แลนสไลด์